นิสสันเอกสหกรุ๊ปออโตโมบิลสำนักงานใหญ่จัดหนักจัดเต็มจัดให้รับส่วนลด 100,000 บาท พร้อมทองคำมูลค่า 1 กรัม Nissan NAVARA BLACK EDITION ราคา 799,000 บาท รับรถเพียง 0 บาท ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิดรับรถเพียง 0 บาท ผ่อนยาวๆ 96 เดือน หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 0% นาน 72 เดือน ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งพร้อมของแถมอีกมากกว่า 20 รายการ
สำหรับกลุ่มอาชีพพิเศษนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจ รับส่วนลดเพิ่มไปทันทีเลยค่ะ 10,000 บาทสำหรับลูกค้าเก่านิสสันนะคะ รับฟรีไปเลยค่ะแพ็กเกจ Safe Safe นะคะ เช็คระยะฟรี 3 ปี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เลยค่ะ รับประกันคุณภาพรถยนต์นาน 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร และฟรีคูปองค่าแรงเช็คระยะนาน 5 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตร เย้
สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม inbox เข้ามาได้เลยค่ะ หรือโทรสอบถาม 044-049-819 หรือลูกค้าสนใจเข้ามาชมรถที่โชว์รูมเอกสหกรุ๊ปออโตโมบิลสำนักงานใหญ่เยื้องตลาดเทิดไทย
และอย่าลืมมาพบกันนะคะ